บีมแปะครับผม
มองกล้องหนีสัตว์
โอเคโอเคโอเค
เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่4ครับมีนาครับผม
พ่อกับแม่ทำงานอะไรครับ
อ๋ออยู่กับบ้านเฉยๆครับชิวๆครับ
เฮ้ย
รวยแล้วฮะ
แล้ว
คุณจบการศึกษา ม.ปลายมาจากที่ไหนครับ
สารวิทยาครับผม
รุ่นที่เท่าไหร่ครับ
69ครับ
อยู่มอะไรครับ
มเฮียอะไรจบแล้ว
ไม่มมหาลัย
อ๋อ
มหาลัยอยู่ไหนครับ
อ๋ออยู่มสวครับผม
มสวนะครับสาขาอะไรครับ
พละครับ
โอเค นี่ กูอะสัมภาษณ์ตลกให้พวกมึงดูอยู่นะ
อันนี้อะไร
ตั้งใจดูด้วย
อ๋อค่าตัวอ๋อค่าตัวค่าตัวโอเคโอเคค่าตัว
ครับตัวครับ ครับพรุ่งนี้ก็ นายสุทธิพงศ์นะครับ จะได้ทำการแข่งขันฟุตบอล ชื่อรายการอะไรครับคุณภาคภูมิครับ
รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผม
โอ้ย
โอเคหุยรายการใหญ่ด้วยครับ
เหี้ย
รายการใหญ่ครับเดี๋ยวจะบินไปอังกฤษพรุ่งนี้เช้าครับ
ไอ้เหี้ย
จุดเริ่มต้นในการเล่นบอลของคุณมาจากใครครับ
อ๋อมาจากไอ้นี่นะครับผม มาจากตัวผมเองเนี่ยนะครับ
เริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนไหนมึงอธิบายดิ
เริ่มต้นมาตั้งแต่นะครับตอนม.2นะครับผม
มึงจะเป็นทางการหาพ่อมึง
อ๋อโอเคโอเคอ๋อตลกเลย
ก็พูด มึงก็พูดทันทีเลย
อ๋อจากนะครับผม
เออ
โอเคนี่ครับตัวคือตัวโอเคโอเค วันนั้นนะครับวันหนึ่งนะฮะ
อืม
มีคนนะครับ
มองกล้องเลย
โอเคครับผมเขาเตะบอลนะครับมาโดนหัวผม
เออ
ผมก็เลยเฮ้ย
เฮ้ย
กูจะเอาคืนแม่ง
เออโอเค
กูเลยเอาเตะบอล
อืม
แล้วก็มาเตะอัดแม่งคืน
อืม
นะครับนี่แหละ
แล้วเตะอัดคืนมันโดนไหม
ไม่โดนนะครับเตะไม่โดนเตะไม่ตรง
แล้วประสบการณ์ที่สารวิทยาคุณได้เล่นรายการอะไรบ้างครับ
โอ้โห โหเป็น10 20รายการครับ100กว่านัด
ตั้งแต่ฟุตซอลลีกนะฟุตซอลลีกสมัยม.ต้นนะอ่ะ
นะครับผม
กี่นัดนะ
เออ
โอ้5นัดครับ
ลงทุกนัด
ไม่ได้ลงแล้วกันนะ
ตัวยังได้ ก็ เริ่มแรกเลยเริ่มจากทีมอะไร
เริ่มจากทีม
ทีมชื่ออะไรตอนนั้นอะ
เอิ้นดาวครับเอิ้นดาว
เอ้ยไม่ใช่ที่ตอนม.2
เฮ้ย
ที่
มสองชื่อทีมเฮียอะไรวะ
มึงอยู่กับไอ้หมีอ่ะ
ชื่อทีมไม่เฮียอะไรออนดอยนะครับออนดอยครับเอาเราออนดอยนะฮะ
ออนดอยออนดอย ออนดอย ทีมออนดอยครับก็เป็นรองแชมป์นะครับส่วนคุณภาคภูมิก็เป็นทีมม้าเหล็กนะครับเป็นทีมแชมป์นะ
ได้แชมป์ไปนะฮะวันนั้น นะครับผม
ต่อมามอะไรเขียนหมอฝรั่ง
โอเค
เหม็นปากไอ้เหี้ย
โอเค
ต่อมา
อืม
ม.3 คุณได้เล่นรายการ ไอ้นิ้วบังหรือเปล่าไม่บังนะม.3 คุณ
อืม
เล่นรายการฟุตซอลลีกอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับผม
คุณร่วมงานกับทีมอะไรครับ
อ๋อเอิ้นดาวฮะ
เล่นดาว <coughs> คุณได้ซัดไปกี่ประตูครับ
หนึ่งฮะ
1 ประตู
หนึ่งฮะ
เป็นที่ภาคภูมิใจนะครับ
หนึ่งฮะ
มึงโยนอะไรเอาไว้เอาไว้
ไม่หนึ่งมันก็บอกดีมันก็บอกดีอ๋อยิงเหรอ
ไม่มึง
เล่นนะ
บอกว่า โหยิงเป็น10กูถามว่าเข้าหมดเหรอเข้าลูกเดียวเงี้ยเอออย่างงี้
เออก็ยิงหนึ่งไงไม่เข้าเลย
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
โอเคเอาใหม่มา
ตอนที่คุณอยู่ทีมเอิ้นดาวเนี่ย
ฮะ
คุณได้ยิงกี่ประตูครับ
เป็น10ครับ
อ๋อเข้าหมดเลย
ไม่เข้าเลยสักลูกฮะ
ไซส์ออก
มุกบริษัท
ไอ้เหี้ย
ครับ
ไอ้เหี้ย
ก็ม.3 จะมีกีฬาสีครับคุณได้ร่วมทีมกับใครบ้างครับตอนนั้น
ซุปเปอร์สตาร์ใครบ้าง
ซูเปอร์สตาร์ครับไม่ว่าจะเป็นหมีมาเยือน
พี่เจ
มาเยือน
พี่เจเจี๊ยบ พี่อวนมาต้า
เจเจี๊ยบเรียบ
วันมาต้า
พี่ควิกบางบัว
ด่วน มาต้าซันฟิกลูกแม่แดง
ไอ
พี่ลูกแม่แดงนะฮะผม
ไอจ่า
ไอ้จ่าทะลวงถ้ำนะ แล้วก็ไอ้พี่มาร์คยอเฟอร์นะฮะตอนนี้
พี่มาร์ค พี่มาร์คตาเหล่
อะไรนะฮะผม ที่พ่อเขาโดนไดโนเสาร์กัดนะครับ
กันตรงไหนกันตรงไหน
ขา
อ๋อ ขาถลอกเหรอ
ขา ผมขอโทษด้วยนะครับผมตอนนี้เขาเป็นนักแสดงอิสระแล้ว
เฮียแม่งได้
เฮีย ไอ้เหี้ย
แล้วสาวพ่อใจขาไอ้เหี้ย
เหี้ย โอ้ย
คุณ ก็ที่ผ่านมาเขาก็ได้ร่วมงานกับ นักเตะดาวรุ่งแห่งสารวิทยามาหมดแล้วครับช่วงม.ต้นเนาะ ได้เล่นสีอะไรครับตอนนั้นครับ
ตอนนั้นเล่นตอนมอต้นมอปลายครับ
ม.ต้น
เล่นไม่ได้เล่นสีส้มครับ
อ๋อได้เล่นนะครับ
ไม่ได้เล่นนะนั่งดูบนสแตนนะครับ
แล้ววันนั้นคุณสั่งเสื้อทำมะเขืออะไรครับ
เขาหลอกผมไม่สั่งมาอยู่ในบ้านเลยครับแม่งไม่ให้ลง นั่งดูอย่างเดียว
ตอนนั้นใครเอาไปใส่นะตอนนั้น
สั่งเสื้อมาเชียร์ ตอนนั้นอ๋อไอ้มันชื่อเฮียเหรอวะ
ไอตี
ไอ้ตีไอ้ตีแม่งเอาเสื้อกูไป
ไอ้เหี้ย ชื่อ
ชื่อกูด้วย
หรือพงษ์ใครก็ไม่รู้ลงไอ้สัส
สุดยอด สุดยอดจริง
ก็ นี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ของดาวตลกชื่อดังนะครับ แห่งปีตอนนั้นคุณมีวีรกรรมอะไรบ้างครับตอนนั้นที่แบบพีคๆเลย
ก็จะเป็นนะฮะผมอาจจะเยี่ยวนิดนิดหน่อยๆนะฮะ
เดี๋ยวกูว่าไม่นิดหน่อย
กระโดดน้ำนิดหน่อยนะฮะ แก้ผ้าเล็กๆน้อยๆฮะ
เกี่ยวผ้า
ทำไปเพราะอะไรครับ
อ๋อเพราะมันเอาฮาครับผม
อยากรู้ว่าตายแล้วไปไหน
คุณผู้ชมจะได้ใช่ครับ
บ้าไอ้เหี้ย
คุณผู้ชมจะได้สนุกกันนะฮะ
ก็คือคุณจะทำทุกที่ให้มันเหมือนบ้านนะ
ใช่ครับผมทุกคนจะได้สนุกกับเรานะฮะ
คือตอนที่คุณเยี่ยวนอกหน้าต่างตอนนั้นคุณรู้สึกไงครับตอนแบบเยี่ยวเสร็จแล้ว
อ๋อผมรู้สึกเสียวครับ
เดี๋ยว
<laughs> มันจะตกตึกอ่ะมันก็เสียวเลยครับ รู้สึกได้ปลดปล่อยดี
เดี๋ยวขึ้นคลิปด้วยนะเดี๋ยวคนตัดต่อขึ้นคลิปด้วยนะ
ไอ้เหี้ยคลิปโดนลบแล้วสัตว์ โดนอาจารย์สั่งลบเลยไอ้เหี้ย
คลิปมันโดนลบนะฮะ
ที่กางเกงหน้าเสาธงอ่ะ
ไอ้
มีคลิปเคารพธงชาติ
อันนั้นม .4 ม.4 เดี๋ยวกูไล่ประวัติม.3
อ๋อ
แม่งไล่ประวัติกูด้วยเฮีย
กูไล่ประวัติม.3 ก่อนคือห้องน้ำก็อยู่บริเวณตึกทำไมคุณไม่เข้าครับผมขอคำถามคุณ
ครับผม ผมคิดว่ามันสะดวกกว่าครับ
อ๋อ
แล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ระเหยไปเองนะฮะ ไม่เป็นไรครับ
ตูนตูนตังกูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ตะกล้องนี่เป็นตะกล้องรายการเดียวที่สามารถบ่นในรายการได้อะ
ไอ้ตูนเนี่ยโซนไอ้เหี้ย
แล้วคือแบบไอ้เหี้ยตอนนั้นอ่ะใครไม่รู้ไปเยี่ยวใส่ถังขยะแล้วแม่งก็มาโทษกูเว้ย สรุปเป็นมึงใช่ไหมที่ไปเยี่ยวใส่ถังขยะห้องเขาอะ
อ๋อน่าจะใช่ผมนะฮะ
ห้องเรา
เออ
อ๋อ
ห้องเราไอ้เหี้ย
น่าจะใช่ผมนะครับเพราะว่าห้องเราโดนด่านะครับก็เลยต้องเยี่ยวห้องอื่นนะฮะ
มึงมาเยี่ยวทำเหี้ยอะไร
วีรกรรมตอนม.3 เดี๋ยวกูนึกก่อนกู น่าจะจำได้อ๋อ อันนี้คือทีเด็ดของผมเลยนะ ช่วงนั้นก็คือแบบตอนเย็น เราจะไปเตะฟุตซอลกัน ตอนนั้นกูชอบกินน้ำใบเตยใช่ไหม
อ๋อนะครับผม
กูน้ำใบเตยอ่ะแล้วสีน้ำใบเตยกับสีเยี่ยวอ่ะ
คล้ายๆกันนะฮะ
มันก็คือไม่ต่างกันใช่ไหมกูมีความคิดว่าไอ้เหี้ยถ้าหมาตัวไหนแม่งแบบ
อ่า ได้ฮะ แดกนะฮะ
เตะบอลเหนื่อยๆแล้วมาแดกน้ำกูนะโอ้โหกูจะหาลั่นเลย
เออนะฮะ
ตอนนั้นก็ขึ้นไปบนปาเก้
อ่า
ขึ้นบนปาเก้เสร็จปุ๊บมันจะมีห้องแบบห้องเปลี่ยนเสื้อห้องคุมไฟอ่ะ
ครับผม
กูก็ไปเยี่ยวใส่
ป๊าบ
ไอ้แก้วน้ำใบเตยกูชอบกินน้ำใบเตยมันเหลือครึ่งหนึ่งกูอะ เอาให้มันกลืนๆหน่อยวะไอ้เหี้ยกูเยี่ยวใส่ตอนนั้นกูเยี่ยวสีขาวด้วยไม่ได้เป็นสีเหลืองด้วยเอาไอ้เหี้ยกู
อ่าโอเคโอเค
เข้าสู่
เยี่ยว เสร็จปุ๊บ
นะฮะ
เอาตั้งไว้ใครกินก่อนคนแรก
ปุ๊บ ใครครับกิน
นู่นครับไอ้เหี้ยขมครับไอ้เหี้ยกินครับ
อร่อยเลิศนะฮะ
น้ำเหี้ยมันเลยรู้สึกแปลกๆว่ะ
แหมมันปลาแรมปลาแรม
มันแล่ม
กินแล้วคนที่สองเป็นไงฮะ
นี่ครับถ่าย
เออไม่เอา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 
คนแดกเยี่ยวคนแดกเยี่ยวครับ
นะครับผมแล้วคนอ้าวคนที่สองปั๊บคือใครครับผม
คนแดกเยี่ยว ก็คือมึงเลย
คือผมได้ไหม
เนี่ยครับ
อร่อยเลิศนะฮะ
เหยื่ออะไรต่อไปขอสัมภาษณ์รสชาติเยี่ยวตอนนั้นเยี่ยวของผมที่กลั่นมาจากกระดอทองคำของผมนะ
นะ ผมว่ามันเป็นรสชาติที่ดีนะฮะ
รสชาติที่ดี
คุณผู้หญิงต้องไปลองนะครับผม คุณไปลองกันได้นะครับแอดไปเลยนะฮะ
กูว่ากูเยี่ยวใส่มึงแรงสัตว์เลย ขอพักกินน้ำก่อนมึงถ่ายไปกูหาสรรหาพูดเองอ่ะ
ไม่กูเมื่อยอ่ะ เอา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มีอะไรจะถามอยู่วะ
มึงก็ลงอีกก็ได้เดี๋ยวจะตัดเอา
ไม่คลิปเขาไม่ตัดคลิปเขา long take หมดเลยไม่เห็นเหรอ
ลอง take อ่ะไปลอง
เซอร์ต้องเซอร์
take อ่ะ
long take ไอ้เหี้ย
อยู่น้ำก็ต้องลอง take ไงอ่ะ
อืม
มีวีรกรรมอ๋อ ใครที่อยู่สารวิทยาครับ ตึก4ซึ่งเป็นตึกผอ.นะครับคุณจะสังเกตไม้พุ่มไม้ตอนนั้นมัน ปกติมันก็เป็นพุ่มๆอ่ะแล้วทำไมพวกกูมาอยู่คือแบบมันแหวกอ่ะ ผมขอคำตอบ
อ๋อ
พุ่มไม้ที่มันแยกนะครับ
อ๋อนะฮะ
ว่าใครทำครับ
ผมนี่แหละผมไม่นอนนะฮะ
ใครทำครับตอนนั้น
ผมนี่แหละนอน
ไออ๋อไปนอน
ง่วงฮะ
เล่น นะไอ้เหี้ยพานลงแม่งก็มองหน้าไอ้เหี้ยใครทำวะไอ้สัตว์
มันง่วงนะครับเราไปนอนกันได้นะ
ตอนม.3 ม.3 ม.3 นี่คุณมีแฟนไหมครับขอ
ที่ทำ YouTube อะครับ
ผมไม่มีครับ
ที่ ไอ้ตูไอ้ตูมาแล้วไอ้ตูมา
ผมไม่มี
ผมขอ ทราบจำนวนผู้หญิงที่คุณคบมาช่วงนั้นว่าคุณจะ มีกี่คนนะถ้าจำได้นับนิ้วนะ
นี่ไง นับไม่ถ้วนนะฮะ
กี่คนครับ
เย้แค่
นับไม่ถ้วนนะฮะ นับไม่ถ้วนนะฮะ
แล้วที่บอกว่าให้ดอกไม้ผู้หญิงกลางหอประชุมนี่จริงไหมครับ
จริงไหมครับ
เรื่องจริงครับครับ
ข่าวเยอะ
เล่าเหตุการณ์นะครับเล่าเหตุการณ์
เล่าเหตุการณ์ตอนนั้น
ผมก็ไปคุยกับโปรดิวเซอร์นะฮะโปรดิวเซอร์รายงานนั้นบอกว่านะครับผมอยากเซอร์ไพรส์ผู้หญิงคนหนึ่งขอเขาเป็นแฟนวันนั้นนะครับผม
โปรดิวเซอร์ ขอแบบว่า
เฮ้ย
ก็คือว่าสรุปว่า
ผมก็
กูอ่ะ เล่นวงปัดฉิม มันก็ไปบอกไอ้เจบอกเจเนี่ยเดี๋ยวกูจะเซอร์ไพรส์ผู้สาว
นะครับผมไม่ขอเออได้นะมั้งครับ
บอกเจกูก็เล่นเพลงเล่นเล่นเล่นไปพอจบเพลงปุ๊บไอ้เจก็บอกว่า ทุกคนครับผมมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์หน่อยครับเสียงเจตอนนั้น แล้วเยี่ยนี่ก็ขึ้นไปตั้ง
นะฮะ
ขึ้นไปปุ๊บ นี่ดอกไม้
เพลงอะไรเล่นเพลงเล่นเพลงอะไร
ครับขอสัก
แค่คุณ
ให้คุณนะครับ
แค่คุณแค่คุณ
แค่คุณ
ครับผม
เป็นไงครับความรู้สึกตอนนั้นคุณคิดว่าคุณอายไหมครับหรือว่า
ผมดีใจนะฮะที่ได้ทำมันเลย
โอ้ย
ผู้หญิง
เหี้ย
ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรครับ
บอกไม่ได้นะอย่าไปพูดถึงนะครับ
เราจะไม่เอ่ย
เอาเป็น
บอกไม่ได้นะครับอย่าบอกนะครับ
บอกไม่ได้ บอกไม่ได้
ว่าเจ้าตัวมาเม้นใน
ห้ามบอกนะครับ
ไอ
คลิปเราแล้วกันนะฮะ
บอกไม่ได้นะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์ครับรู้ช่วยคอมเมนต์ครับ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้เอ้ยแต่
คอมเมนต์ได้นะฮะ
ไอคริส
นะ
ไอโฟสบายดีปะ
เอ้ย
เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังใหม่
นะครับเจ้าตัวมา
ค่อยว่ากัน
คอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์ได้
คอมเมนต์ได้นะฮะ คอมเมนต์กันได้นะฮะ
คอมเมนต์ได้ครับ
แรมหมกคู่
เดี๋ยวจะ ไต่เต้าไปเรื่อยๆตั้งแต่ม.ต้นม.ปลาย
โอ้ย
คุณว่าคุณมีประสบปัญหากับช่องปากคุณเรื่องอะไรครับตอนเนี้ย
นอกจากเรื่องเหลือง
โอ้ มันน่าจะเหลืองหน่อยนะ
ซูมฟัน
มันก็ไม่น่าจะไม่น่าเท่าไหร่นะฮะ
ซูม
อ๋อไปใส่ได้มาเหรอใส่ทองมาเหรอ
ใส่ทองนะฮะผมแพงมากนะฮะ
ทองธรรมชาติด้วย
เฮ้ยเสื้อเตรียมมาใส่ไหม
เจอกู เออ
ไอ้ตูนมาสัมภาษณ์ก่อน อย่า เรื่องเหี้ยอะไรวะ
มสี่ยังมสี่ยังมสี่ยัง
เดี๋ยวมเหี้ยมสามแม่งเยอะไอ้สัตว์
เรื่องที่กลับจากเกาหลีแล้วไปเต้นบนเวทีงานวันเด็กนี่เป็นจริงไหมครับ
ก็เป็นเรื่องจริงนะฮะเขากักขังผมไว้10 วันนะฮะ <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรเลยฮะอยู่คนเดียวนะครับผม
นี่คุณ นี่คุณรู้ป่ะคุณ สัมภาษณ์ใครอยู่นะดาวตลกชื่อดังอะได้ยืนข้างกับพันปูแตกนะ
เย็ดแค่
พันผู้แตกอ่ะอันนี้
อ่า
พันปูพัน
เล่นมุกกับพันผู้แตกเลยนะ
ไปเล่นมุกถึงกับพันปูแตกนะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวมีคลิปขึ้นให้ครับเดี๋ยวมีคลิปขึ้นให้เดี๋ยวคลิปขึ้นให้
เดี๋ยวเราจะเอาคลิปขึ้นให้ครับ
เดี๋ยวเราคลิปขึ้นให้เดี๋ยว
คลิปวันนั้นก็เป็นวันที่ 13หรือว่า14ช่วงสงกรานต์ครับ
ตัดต่อ จัด 14 เมษายนเดี๋ยวแจ้งคลิปมา
เออ
งานนะครับผม
เลย เดี๋ยวแจ้งคลิป
เนี่ยบีมแปะของเราครับหรือว่าคุณสุริพงษ์เหมือนกันเอ้ยเหมือนเงินนะครับเหมือน
ครับผม
จะรู้ว่าของจริงไม่จริงครับหลายเสีของจริงทุกคนหลายสี
เงินนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวขึ้นคลิปมามีที่อะไรวะ ข่าวลือที่ว่าลิ้นคุณเนี่ยเป็นตำนานของใช่ไหม
ผมว่ามันอาจจะมีเรื่องจริงนิดๆหน่อยๆนะครับ
แล้วตอนนี้ยังเป็นตำนานนะครับลิ้นของคุณ
ยังไง
ผมก็ไม่รู้ผมไม่ทราบ
ไหน
ขอ
ผมลอง
ลองขอ
อ๋อดูหน่อย
ได้นะครับผมแป๊บนึงนะครับ
หนึ่งสองสาม
โพสอัพ
มันไม่น่าไม่รู้จะเป็นตำนานหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตำนานหรือเปล่าครับ
ครับนี่ครับคือลิ้นรัวมหัศจรรย์ครับ ของดาวตลกชื่อดังนะครับ มีเหี้ยอะไรวะ คุณนึกก่อน
ดูอะไร เบื้องหลัง
เบื้องหลังที่ไหนเบื้องหลังยี่แปะ
เบื้องหลังหนัง
เหี้ยแปะมีเรื่องเยอะที่ผ่านเลย
ไอ้เรื่องถอดกางเกงกลางโดมนี่จริงไหมครับ
ก็เป็นเรื่องจริงนะฮะผม
แล้ว ใครถอดครับตอนนั้น
เยอะเลยครับถอดซะหมดไม่เหลืออะไรเลยครับผมก็เหลือแต่เกงในกับบ้านนะฮะ
ก็ จบกับหมอ
ไอ้เหี้ยมีคลิปอะไรไอ้เหี้ยที่ถอดเกง
มีมึงไงไปถอดมันไอ้เหี้ย
เอาไม่เอาเกงกูมาที่เอาเป๋า
อ๋ อมี
เอาเกงกูมา
ช่วงนั้นก็ได้ไปฝึกซ้อมกับใครนะครับที่สารวิทยากับ โค้ชชื่ออะไรครับ
ครับผมเซอร์ฮะเซอร์
เซอร์นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่
เซอร์ต้นนะเซอร์ต้นนะ
เซอร์ต้น
เป็นคนที่ปลูกมาครับผม
ปลูกมึงเหรอ
ปลูกอะไรปลูกฝังเหรอปลูกฝังเหรอ
ปลูกต้นไม้
ปลูกเหรอ
โตแล้วเนี่ย ไม่ใช่เขามาดูคลิปเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยใครเขาไปดูไอ้สัส
หน้าเก๊กเลย โอ้ย
ไม่เป็นไรพูดก่อนเดี๋ยวตัดออกเอาพูดก่อนตัดออกเอา
เดี๋ยวตัดออก
เดี๋ยวก็เซ็นเซอร์
เสื้อเอา เสื้อโก้นี่เป็นไงครับเสื้อโก้
เซอร์
ครับผมปลูกฝังอีกเหมือนกันนะครับ
ปลูกฝังได้ให้ดีครับ
ต้นไม้ข้างๆกันเลย
เหี้ยเอ้ย
ไอ้แต่โรงเรียนนี้เขามาช่างอะไรเนี่ย
เหี้ย
ก็ถือว่าช่วงนั้นคุณมีความสุขมากนะครับกับการโดนเพื่อนๆแกล้งครับ มีความสุขมีความเครียดไหมครับ
ผมไม่มีความเครียดครับผมเห็นคนดูมีความสุขผมก็สุขไปด้วยนะครับผม
อ๋อสุขไปด้วยอ๋อ เห็นว่าคุณกลับบ้านมานั่งเครียดเอาหัวโขกพื้นอย่างเดียว
ไม่โขกโขกครับ
เอาอะไรโขก
จะเอามีดแทง
ไม่ใช่
เอามีดแทงตัวเองนะ
ไม่ใช่
เออ ได้ข่าวลือว่าคุณมีบ้านเล็กบ้านน้อยกับ ผู้หญิงจนว่าที่ผู้ชายเนี่ยเขาตามมากระทืบถึงโรงอาหารคุณช่วยเล่าสถานการณ์ตอนนั้น
อ๋อนะครับผม
ได้ไหมครับ
อ๋อก็คือแบบว่า ผมก็ไปเป็นกิ๊กเขานะครับผม
เออ
แล้วเขาก็จะมาเอาเรื่องผมนะครับ
กิ๊ก อืม
แล้วเขาก็เป็นรุ่นน้องครับ
อืม
ผมก็เลยบอกแล้วเขาก็เลยบอกว่าจะเอายังไงนะฮะ
เออ
ผมก็เลยบอกว่า
แล้วคุณตอบว่า
แล้วคุณบอกว่าจะต่อยแล้วครับ
จบครับ <laughs> กลัวแล้วพี่ ผมกลัวแล้วผมไม่สู้คน
อ๋อ
อ๋อนี่ได้ข่าวว่าทั้งสองคนนี้เคยมีเรื่องบาดหมางกันครับ
เคยครับ
ที่ไล่ต่อยกันครับจริงไหมครับยังไงวันนั้นเป็นไงครับ
นะครับ ก็คือว่าตอนนั้นอ่ะไอ้เหี้ยแปะมันมีตังค์1,000ใช่ไหมกูเลยจะไอ้เหี้ยจิกไปแดกถือขนมมาหน่อยไปแกล้งมันไง
แกซื้อขนม
กู
เหม็นวะ
ตังค์ใส่กระเป๋ากูแบบ
เหม็นวะ เหม็นวะไอ้เหี้ยโคตรเหม็นเลย จะเหม็นว่ะ
เสื้อใคร
โอ้โหเหม็นจริง
เสื้อใครมึงหันหลังมึงหันหลังเสื้อใครเนี่ยผม
เสื้อเหี้ยอะไรวะเหม็นวะ เสื้อเกี้ยง ไม่เหม็นวะ
มึงถอดออกเลย
โหโคตรเหม็นอ่ะ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเสื้อเจี้ยงเสื้อเหี้ยเจี้ยง
ไหนดมดิ
แล้วกินตัววะ
กลิ่นตัวเหี้ยเจี้ยง
กินกูเลยแหละ กินกูเองอ่ะ
โ
ไหนดิ
อ
เหม็นจ้ริง
ยกินมันน่ะไอ้เหี้ยติดเสื้อเลยไอ้เหี้ย
ติดมากินติดตัวกูเนี่ย
ไม่เห็นกูยังไม่ได้กินเลย
ไอ้แปะ
ก็กินจากตัวมันไง
เหี้ย
โคตรเหม็น
โคตรเหม็นเลย
สัตว์เหม็นจังวะ
ไอ้เหี้ยแปะตั้งแต่มึงอาบน้ำเนี่ยมึงเอ้ยมึงอาบน้ำยัง
ยัง
เหี้ย
ก็กูบอกกูจะไปอาบน้ำนี่ไง
ไอ้สัส เหี้ยซ้อมบอลมาไม่อาบน้ำไอ้เหี้ยแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ใหม่ครับ
ตูนมาก่อน
ปั๊บกลับมานะครับผม
เมื่อไหร่จบไว้กูจะอาบน้ำ
กลับมาแล้วครับผมอ่ะ
ถึงไหนแล้ววะไอ้เหี้ยก็กูอะ เอาตังค์แม่ง1,000อ่ะ
อ่ะ
ใส่กระเป๋ากางเกงไว้ไอ้เหี้ยแปะก็ถามเฮ้ยไอ้เจี๊ยบ ตังค์กูหายไปไหนวะไอ้จ่าไอ้ป๋า ไอ้มาร์คตังค์กูหายไปไหนไอ้ฟิกตังค์มึงหายไปไหนวะกูก็ทำหน้าเจ๊กทำไม่รู้เหี้ยพอแม่งจับโป๊กกูได้แม่งไล่กระทืบกูตั้งแต่ร้านสมพรน่ะนู่นยันนู่นน่ะ
จริงไหมครับคุณมาคุณเหตุการณ์มา
ร้านเหี้ยเลย
อ๋อแกล้งกันเล่นๆครับตลกครับตลกครับ
จริงไหมครับ
แกล้งกันเหี้ยหน้าตาดุดันเลยยิงลมเข้า
หน้าแดงนะหน้าแดง
ผมตลกมืออาชีพนะ
เงินกูมา
ผมก็เลย
มึงไหน
ผมก็เลยแสดงเหมือนนิดหน่อย
ตอนนั้นคุณจบการศึกษาม.ต้นคุณได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่วะ เออ
ข้ามแล้วกัน
ปล่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้าม ไม่เป็นไร
คุณเข้าสาขาอะไรครับสาขาอะไร
อ่า สาขาเนี่ยนะครับวิทย์คณิตครับตอนแรกนะฮะ
เออ
อยู่ยังไม่เรียนวิทย์คณิตไอ้
เรียนวิทย์คณิต
เอ้ยมา
สัส
ครับผม
ต่อไปคือ ช่วงมัธยมปลายครับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครับว่า
นะครับผม
ท่าน
ก็เรียกว่าจุดพีคก็ได้ครับจุดพีค
จุ ดพีค
ในทุกๆเรื่อง
จุดพีคตอนนั้นคือกูได้เกรดเยอะไงกูไอ้เหี้ยเรียนวิทย์คณิตนะ แบบ
นะใช่เหรอ
ติดวิทย์คณิตแล้วเย่อ่ะ
อ่าครับผม
ตอนนั้นคุณเลือกวิทย์คณิตเพราะอะไรครับ
เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะเรียนอะไรครับผมก็เลยเลือกมันไปเลยนะเพราะก็ไม่รู้ตัวอื่นจะเรียนอะไรเหมือนกัน
ก้าวแรกที่มึงได้ไปเจอเคมีเจอชีวะมึงรู้สึกยังไงครับ
พอผมก็รู้สึกว่าออกก็ดีกว่านะฮะอย่าไปเรียนเลยครับ
แล้วแล้วตอนนั้นคุณย้ายไปสาขาอะไรครับ
เหนื่อยฮะ อ๋อผมย้ายไปคณิตอังกฤษนะฮะผม
อ๋ออันนี้อังกฤษสีคำนวณ
เพราะ เพราะอะไรครับผม
เพราะสาวครับ <laughs> ย้ายตามสาวครับ
น่าทำสาว
มสี่มสี่มันมีเรื่องเหี้ยอะไรอีกวะ นึกก่อน เอาเป็นฟุตบอลแล้วกันช่วงมสี่ตอนนั้นคุณก็ ถือว่าโดดเด่นด้านฟุตบอลกันตอนนั้นคุณได้เล่นกับสีอะไรครับตอนนั้น
นะครับ ตอนนั้นนะครับผม
อืม
เล่นกับสีชมพูเลยนะฮะ
สีชมพูขอชื่อแบบชื่อเป็นทางการ
นะครับพันท้ายนะครับผม
แล้วไม่ใช่น้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้มเนี่ยแหละครับน้ำจิ้มพันท้ายนะฮะ ตายเป็นน้ำจิ้มเลยนะครับผม
ตอนนั้นเล่นตำแหน่งอะไรครับ
อ๋อตอนนั้นเล่นตำแหน่งแบ็คครับ
แบ็คขวา
แบ็คซ้ายฮะ
อ๋อเหี้ย
ใช้ไม่ถูกใช้ไม่ถูก
โอ้ย เหี้ยเกือบแล้ว
เฮียมีตั้งหลายแบ็คไอ้สัตว์
ใช้ไม่ถูก
ครับตอนนั้นก็ ช่วงม.4 ครับก็โลดแล่นวงการฟุตบอลนะครับ
นะฮะ
ตอนนั้นได้เล่นไหมว่าม.4
ม.4 ไม่มีม.4
ไม่ มี
ไม่มีนะ
แต่ม.4 ได้นั่นนะขึ้นหน้าเพจ Facebook ของเพจสารวิทยา
เนอะ
เป็นประวัติส่วนตัวเขาโพสต์ประวัติส่วนตัว
อ๋อ
ยาวเป็น10บรรทัดเลย
โอเค
นะฮะ
เดี๋ยวถ้าหาเจอเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้อ่านให้ไปอ่าน
ขึ้นลิงก์ให้อ่านด้วยไอสัตว์
ไซก้อยบรรลือโลก
สายอ้อยบรรลือโลก
เป็น
นะครับ
อ๋อ
ประวัติ
ผม
อ๋อเพจนักฟุตบอลสารวิทยา
ใช่
ครับผม
ช่วงนั้น
แต่ถ้าเจอหาขึ้นให้
ช่วงนั้นคุณยังซ้อมบอล อยู่ไหมครับ
ผมก็ซ้อมบอลนะฮะ
ซ้อมเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เอาบางวันนะฮะบางวันนะบางวันก็ขี้เกียจเนาะ
เอาบางวันบางวัน เออ
เอาวะก็หนีนะ
มันก็หนีนะฮะผม
เอาก็หนีนะ
เออคุณคิดว่าคุณชอบไหมครับฟุตบอลสำหรับคุณ
ผมก็ชอบฮะ
ช่วงนั้น เออ เฮ้ยม.4มันมีเรื่องเหี้ยอะไรวะ
แล้ว แล้วชอบการแก้ผ้าไหมครับ
โอ้โหผมก็ชอบสิครับแก้บ่อยขนาดนี้ไม่ชอบมั้งครับ
เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตรูปไอ้เหี้ยแปะแก้ผ้าแบบบุ้ง
อ่าเออ
บุ้ง
<laughs> ผมก็ต้องชอบนะ
แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งที่ยังจำไม่ลืมคือหน้าเสาธงครับ
อ๋ออ๋อช่วงนั้นเช้า
อ๋อนะ
วันจันทร์นะครับเปิดเรียนประมาณ
เปิดม.4 ไปแป๊บนึง
2 วัน 3วันนะฮะ
เออเออ เออประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็เปิดวันจันทร์นะก็คือวันนั้นมีนายภาคภูมิมาอยู่ด้วยนะครับวันนั้นก็สำเร็จเกเร กันทุกคนนะ
ไม่เกเรอะ
สำเร็จเกเรอ่ะ
วันนั้นครับวันนั้นเขามาเข้าแถวผิดครับมาเข้าแถวผม
เออ อืม ใช่
อันนี้ผมอยู่ของผมอยู่แล้วไง
ก็คือว่าเออ
ไอแถวห้องเขามันเต็ม
เออ
มันแน่นแล้วก็เลยขยับมา
อันนี้ห้องสี่ฮะ
อ่าฮะ
ห้องสี่ไอ้ที่นี่ห้องเจ็ดนู่นไปสามแถวอ่ะ
ใช่ขยับมาฮะขยับมาฮะ
นะฮะหลุดดอกฮะหลุดดอก
ขยับ
<laughs> พวกขยับมา
อืม คือตอนนั้นอ่ะเคารพธงชาติพอดีกำลังจะแบบโอ้โหแบบประเทศไทย
เขาไปถอดกางเกงเขาถอดกางเกงไม่รู้ถอดกางเกงทำไม
อืม
ไม่รู้จะเอาเสื้อใส่กางเกงหรือว่าจะโชว์ใครไม่รู้แล้วกางเกงก็ตกอยู่ข้างล่าง
ตอนนั้นคุณคิดว่าดีไหมครับตอนนั้นที่ครูไม่จับได้อะ
โอ้โห
คิดว่าโชคดีไหมครับ
ผมคิดว่าโชคไม่ดีครับเพราะเขาจับได้ครับ <laughs> เพราะเขาจับผมได้นี่ไงครับ
ไม่ได้ไอ้หม่ำมาโพสต์
อ๋อ
แล้วเบอร์เรียกเขาบอกเลย
เพราะผมได้เข้าห้องปกครองครับครั้งแรกในชีวิตผมก็ดีเหมือนกันนะฮะ
แล้วท่านอาจารย์เบิร์ดนี่เขาบอกคุณว่าไงครับตอนนั้น
เขาก็ถามผมว่าผมทำไปทำไมครับ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพื่อความฮานะครับผมก็ทำได้
ตอนนั้นมีพิธีกรภาคภูมิเป็นคนเหยียบ
เดี๋
ครับเหยียบกางเกง
ยวมีวิดีโอให้ดูมีขึ้นให้ดู
เดี๋ยวมีวิดีโอ insert มา
เดี๋ยวมีให้ดูนะ
มันมีเรื่องเหี้ยอะไรวะ
มีเรื่องตัวเองครับมีเรื่องตัวเองมีเรื่องตัวเองเหรอ
เฮียกูนึกไม่ออกหรอก
กูสวิตช์ตากล้องได้ปะเป็นปาล์มอะไรเงี้ยแบบ
เปลี่ยนตะกล้อง
บึกบึกปิดแล้วก็ขึ้นใหม่ก็ได้วะ
เออ
มันเมื่อยอ่ะ
ลองเทค
เดี๋ยวก็ต้องไปตัดอยู่ดีอ่ะ
โอ้โหเหี้ยใครแม่งจะไปดูไอ้สัสเดี๋ยวปาล์มก็ไปตัด
มึงอัดมา22 นาทีแล้วรู้เลย
เดี๋ยวไปตัด
เฮียแม่เฮียถ่าย
ไปก่อน
เฮียแม่งเป็นหนังเลยเนี่ย